สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้นะคะเชฟนกยังอยู่กับเมนูสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ หนึ่งในเมนูหนึ่งนะคะที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็มีรสชาติอร่อยค่ะ อย่างน้อยช่วยทำให้การรับประทานอาหารของผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะ และเมนูนี้นะคะเป็นเมนูผักกาดขาวห่อหมูสไลด์นึ่งมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมของหมูสไลด์ห่อผักกาดขาวนึ่งมะนาวกันนะคะ เริ่มจากหมูสไลด์ค่ะ วันนี้เชฟเลือกเป็นส่วนของสันคอนะคะ อาจจะมีไขมันมากหน่อยนะคะ ถ้า คุณผู้ชมหลีกเลี่ยงไขมันก็เลือกเป็นส่วนของสันนอกแทนก็ได้ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะคือผักกาดขาวนะคะ อันนี้ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ส่วนต่อมาค่ะคือผักชีค่ะ เลือกใช้ทั้งต้นเลยค่ะ ต่อมาเป็นต้นหอมนะคะ ส่วนต่อมาคือมะนาวค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูเลือกสีเขียวล้วนนะคะ ต่อมาคือกระเทียมค่ะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เกลือแกงค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เราจะทำผักกาดขาวห่อหมูสไลด์นึ่งมะนาวนะคะ ด้วยการเริ่มจากตัวผักกาดขาวค่ะ เราจะเตรียมผักกาดขาวนะคะ เพื่อให้พร้อมสำหรับการห่อหมูนะคะ เริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วเรานำผักกาดขาวนะคะ ลงไปลวก ให้นิ่ม ปิดฝานะคะ ช่วยให้ผักกาดขาวนะคะ สุกแล้วก็นิ่มเร็วขึ้นนะคะ ระหว่างที่ผักกาดขาวนะคะ ใกล้จะนิ่มแล้วนะคะ เราเอาต้นหอมนะคะ ที่เราจะเตรียมไว้สำหรับมัดผักกาดขาวให้เข้ากับหมูนะคะ ลงไปลวกด้วยนะคะ รอเวลาสักครู่นะคะ เพื่อให้ตัวผักกาดขาวเขาสุกนิ่มนะคะ พร้อมกับต้นหอมค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราก็ตักผักกาดขาวและต้นหอมขึ้นนะคะ เดี๋ยวพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราไปทำขั้นตอนอื่นต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการทำน้ำยำมะนาวนะคะ ระหว่างที่รอให้ผักเย็นนะคะ เริ่มจากเราใช้โถปั่นนะคะ แบบปั่นน้ำผลไม้เนี่ยนะคะ เราจะใส่ กระเทียมที่หั่นแล้วนะคะ ลงไปนะคะ ที่เราไม่ใส่ทั้งหัวนะคะ เพราะว่าจะทำให้เครื่องปั่นนะคะทำงานหนักไปนะคะ แล้วก็ปั่นตัวกระเทียมไม่ละเอียดนะคะ เราหั่นตัวกระเทียมให้มีชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีทั้งต้นเนี่ยค่ะ ที่ทำการหั่นแล้วลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ อันนี้เป็นเกลือแกงนะคะ ถ้าเกิดหาซื้อยากนิดนึงลองใช้เป็นเกลือตัวสินเทาที่หาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะแต่เกลือแกงเนี่ยเขาจะมีรสหวานในตัวทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสีเขียวนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวลงไปค่ะ ทำการปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวปั่นทุกอย่างจนละเอียดค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกัน หลังจากทำน้ำยำมะนาวพักเรียบร้อยไว้แล้วนะคะเราจะเอาผักกาดขาวนะคะที่เย็นแล้วนะคะเอามาห่อตัวหมูสไลด์ค่ะ นี่ผักกาดขาวที่เอามาห่อหมูสไลด์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่รักษาความชุ่มชื้นนะคะในหมูสไลด์ซึ่งบางมากเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราไปนึ่งเนี่ยรสชาติเขาจะออกไปกับตัวไอความร้อนนะคะ เราก็จะใช้การห่อผักกาดขาวนะคะช่วยรักษารสชาติของตัวหมูสไลด์ไว้นะคะเพราะสังเกตว่าเชฟจะไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรในหมูสไลด์เลย ผู้ป่วยก็จะได้ชิมรสชาติที่เป็นธรรมชาติที่สุดของตัวหมูนะคะ ผักกาดขาวก็จะรักษาไว้นะคะ นี้แล้วผักกาดขาวเองเนี่ยก็เป็นผักที่มีแร่ธาตุไม่สูงมากนักนะคะ ให้ไฟเบอร์ดีแต่ว่าแร่ธาตุไม่สูงทำให้ไตเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักนะคะ คุณผู้ป่วยที่มีอาการโรคไตเนี่ยค่ะก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทาน ตัวผักที่มีรสชาติจัดๆนะคะอย่างเช่นพวกชะอมหรือว่าตัว ผักโขมค่ะเพราะว่าผักพวกนี้เนี่ยเขามีโพแทสเซียมสูงนะคะ ไตซึ่งเรามีประสิทธิภาพไม่ดีเนี่ยก็จะไม่สามารถกรองพวกโพแทสเซียมส่วนเกินได้นะคะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นไปอีกนะคะก็ผักพวกนั้นเนี่ยก็พยายามจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะหรือว่า ใน1สัปดาห์เนี่ยทานได้ไม่เกิน3ครั้งนะคะในขณะที่พวกผักกาดขาวหรือว่าผักที่มีสีอ่อนๆพวกนี้ค่ะผักไฮโดรโปนิกหรือว่าเป็นกะหล่ำปลีนะคะสามารถรับประทานได้ทุกวันนะคะวันละ2มื้อนะคะ คุณผู้ชมก็ทำการห่อเลยนะคะเอารูปทรงที่คุณผู้ชมชื่นชอบค่ะ เชฟก็ขอแบบรูปแบบที่ง่ายหน่อยนะคะม้วนตรงๆไปแล้วก็เอาต้นหอมเนี่ยรัดเอาไว้ เพื่อไม่ให้ตัวหมูเขาคลายออก เดี๋ยวเราจะห่ออย่างนี้จนหมดผักกาดขาวแล้วก็หมูนะคะเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งค่ะเดี๋ยวชมกันต่อ ตอนนี้นะคะเราก็เอาผักกาดขาวมาห่อหมูสไลด์จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชฟจะนำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ขึ้นกับความหนาของหมูคุณผู้ชมนะคะ เรานึ่งจนสุกแล้ว เดี๋ยวเราเอามาทำจัดรวมกับน้ำยำมะนาวกันค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูที่นึ่งไว้นะคะ ใช้เวลา 3 นาทีก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเอามาจัดลงจานที่จะเตรียมเสิร์ฟนะคะ ก่อนจะเสิร์ฟค่ะ เราจะทำการราดน้ำยำมะนาวลงไปค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ผักกาดขาวห่อหมูสไลด์นึ่งมะนาวนะคะ อาหารที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคไตก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel TV วันนี้ขอให้มีความสุขและก็สุขภาพดีกับการรับประทานอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ